กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงความคืบหน้าของลุงพลกันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ตัวลุงพลเองนะครับค่อนข้างจะเก็บตัว ไม่ค่อยได้ให้สื่อสัมภาษณ์สักเท่าไหร่ และเมื่อวันก่อนนะครับก็ไปที่พิษณุโลก และล่าสุดทางลุงพลป้าแตนและเหล่ายูทูบเบอร์นะครับก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อไปทำบุญกันนะครับ ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ตามคำที่ทนายได้เคยบอกนะครับว่าให้ปิดวาจาเดินสายทำบุญไปเรื่อยๆ เรื่องอื่นๆ ทางทนายจะดูแลให้ และล่าสุดนะครับ ทาง Facebook ชัยพลวิภาก็มีความเคลื่อนไหวนะครับ โดยมีการโพสต์ข้อความสั้นๆ เราไม่จำเป็นต้องถอยจนหลังชนฝา ซึ่งการโพสต์ครั้งนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทางลุงพลป้าแตนมีความหมายว่าอะไร และจะสื่อถึงใครเป็นพิเศษหรือเปล่า แต่ถ้าจะให้แปลความหมายของลุงภูก็คิดว่า อาจจะมีความหมายว่าคนเราถึงจุดหนึ่งก็ต้องสู้บ้าง แต่สุดท้ายแล้วนะครับ อาจจะหมายความอะไรก็แล้ว แต่ปัญหาที่มีอยู่ก็คงต้องเดินหน้าแก้ไขมันไปให้ได้ สำคัญที่สุดก็คือ พยายามอย่าให้เกิดปัญหาใหม่ๆตามมา และเชื่อว่าเดี๋ยวปัญหาต่างๆ ก็จะสามารถแก้ไขได้ ก็ต้องฝากเพื่อนๆที่รับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนด้วยละกัน และจากโพสต์นี้นะครับ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ยกตัวอย่างเช่น น้องจักรีนะครับ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ ลุงกับป้า สู้ๆเราคนอีสานไม่ทิ้งกัน เป็นกำลังใจให้ลุงป้า คนอีสานเราไม่ทิ้งกัน ย่อมเข้าใจกัน เพราะเป็นคนบ้านๆเหมือนกันครับ จะอยู่เคียงข้างตลอดไปครับ อย่าเพิ่งปรักปรำตัดสินใคร จนกว่าศาลจะตัดสิน ไม่เหมือนหลายคน การศึกษาสูงๆแต่ตรรกะยังต่ำด่ากราดคนอื่นทุกวัน เหยียบย่ำ และที่สำคัญ รู้ดีไปมากกว่าผบ.ตร.และพนักงานสืบสวนอีก และบางคนนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าป้าแตนอยู่เฉยๆเถอะค่ะ อย่าไปตามเกมมันเลย พวกนั้นให้มีสติตั้งใจดีๆ และ FC อีกหลายคนนะครับก็เข้ามาให้กำลังใจ สุดท้ายก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็สู้ๆกันต่อไป แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเรื่อยๆ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ